สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ
อยู่ในขวด บอกว่าครบจบในขวดเดียวครับผม
แน่นอนก็คือเราไม่ต้องลงทุนเนาะดรชินยองวอนนั่นเองจากโรงพยาบาลชิวลิประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ และวันนี้ พวกเราไม่ได้มาแค่สองคน และซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาสองคนนะครับเรามากับผู้ใช้จริงเลย
ใช่
ครับผม
ซึ่งวันนี้เราจะมาให้พี่มิวช่วยแชร์ทริคเทคนิคแล้วก็สัมภาษณ์Q&A กับพี่มิวสักนิดนึงนะคะ
ครับผม กราบเรียนเชิญครับพี่มิว ศุภศิษฏ์สวัสดีครับ เรามาเริ่มคำถามเลยดีกว่าครับพี่มิวรีในครั้งนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เจอแฟนๆด้วยครับ
เสียงเท่านี้เหรอเสียงเท่านี้เหรอ ครับผมหรือว่าช่วงนี้นะครับเห็นพี่มิวครับทำงานเยอะมากๆไหนว่าจะบินไปต่างประเทศอีกด้วย ครับผม
เราอย่าใช้คำว่าทำงานเยอะ <laughs> หนีไปต่างประเทศมาเกือบจะเดือนแล้วครับ
บินไปเยอะมากๆครับผมแล้วมีวิธีการดูแลรักษาผิวนี่ยังไงครับผม
ครับ โอ้ยอย่างแรกเลยอ่ะแน่นอนว่าเราต้องมีของบำรุงใช่ไหมครับผมแต่ละเดี๋ยวเราตอนจบคือเอาเป็นว่าเราต้องทานอาหารที่ดีครับผมแล้วก็ออกกำลังกาย
ครับผม ครับ
แล้วก็นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ
ครับผม
และแน่นอนต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีอย่าง MEDIJEWELRY ครับผม
หน้าตาพี่มิวสดใสมากเลยครับ
ไม่ใช่เหรอ
สดใสมากเลยครับก็คือผู้ใช้จริงเลยใช้ผู้ใช้จริงเลยนะครับผมต่อไปนะครับพี่มิวใช้
ฮะ แน่นอน
eye cream ตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
คืออย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมากๆอะครับผมไอตัว สารที่ถูกใส่เข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนโชว์ให้ดู ครับผม นี่ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยให้ตัวไขมันใต้ตาเนี่ยครับผมฟื้นฟูขึ้นมา ก็จะกลายเป็นว่าเหมือนตาเราเนี่ยมันจะ ต้องบอกว่าเวลาเราผ่านไปตามวัย
ครับ
ตัวร่องตามันจะเกิดขึ้นมาง่ายขึ้นครับผมไอตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้
ครับ
มีคนขำบอกว่าผ่านไปตามวัย ก็คือใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ตัวใต้ตาเนี่ยมันเหมือนนูนขึ้นมา แล้วก็ตัวร่องเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปครับผมก็ดีมากๆครับ
เขามี ครับผมแล้ว
ไหนคนไหนกรี๊ดดังเดี๋ยวจะเป็นตาให้ที่ตา
อันนี้อาจจะฟังยากผมขอลองฟังได้ไหมครับ มองจากฝั่งนี้ก่อนแล้ว ขอเสียงหน่อย
ผมว่าตอนเนี้ย
ครับ
MC เรากรี๊ดดังสุด
กรี๊ดดังสุดแล้ว
จิวเวลรี่ขอคำว่า MEDIJEWELRY ดังๆได้ไหมคะ พร้อมหรือยังเอาให้พี่มิวเป็นคนบอกดีกว่า
ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนนะ
ซ้อมก่อนไหม
เมดิจิวรี่นะครับเอาไม่ซ้อมไม่ซ้อมทีเดียวพอ เมดิจิวรี่นะทุกคน เดี๋ยว3 2 1เราพร้อมกันนะ3 2 1
เราจะอันย่องลงไปแต่ว่าด็อกเตอร์คะดรชีขาได้ยินหรือเปล่าคะตอนนี้เนี่ยเสียงดังมากที่ว่าตนสะเทือนอยู่ตอนนี้ต้องเข้าแล้วล่ะลูกเอ้ย
ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยที่แบบว่า
และคนที่ห้ายังไงคะพี่หลุย
คนที่ห้าครับคุณพิกครับ เย
คร้ับ
ต่อเลยครับคุณสุกัลยาครับ เย้ ต่อมาเลยครับคุณ
คุณนิกค่ะ และคนที่แปดนะคะบอกไปว่าชื่อมีปีก ยังไงคะคุณพึ่งนั่นเอง และคนที่เก้าอันนี้น่าจะต้องใช้ไม้ แล้วคุณปาว่า
และคนสุดท้าย
มันยังไงอยู่ครับซาว ทัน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 ทั
ได้แก่คุณ
น คุณพี่ชี
พิชชีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้ง 15 ท่านด้วยนะคะ
15 ท่านเลยนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านซ้ายของพวกเราแล้วก็เรียนเชิญทางด้านขวาของทุกท่านนะครับ
ออกมาได้เลยนะคะผู้โชคดีทั้ง 15 ท่านนะคะ มารับ wristband นะคะเพื่อเข้ามาถ่ายรูปพร้อมกับลายเซ็น
กิจกรรมที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากเมดิจิวเวลรี่นะครับพร้อมลายเซ็นพี่นิวครับ
ยังไง มาหรือยัง ครบ15 คนหรือยังคะ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวขอให้พี่มิวนะครับพักสักตาก่อนนะครับพี่มิวนะครับเดี๋ยวขอให้จับมือเลยครับ ดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการรอตัวละครพอรอสักนิดนะครับแล้วเดี๋ยวให้เชิญด้านนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปทีละจุดเลยนะครับพี่ตากล้องครับ ครับ
พี่โพสอย่างนี้แหละ
ครับผมต่อไปนะครับขอเชิญผู้บริหารนะครับผม
ไปซิงเกิลไปครับผมชื่อ Lucky to Have You ครับ ก็ดีใจที่มีทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง work กับซิงเกิลใหม่อยู่ครับคิดว่าน่าจะได้ปล่อยช่วงปลายเดือนหน้า ก็รอติดตามกันได้เลย ก็ถ้าใครได้ดูบทสัมภาษณ์เมื่อวานก็น่าจะทราบแล้วว่าตัวซิงเกิลใหม่เนี่ยจะเป็นซิงเกิลที่ถูกทำขึ้นพร้อม MV เลย ปกติวิธีการทำเนี่ยเราจะทำเพลงก่อน ค่อยเอาเพลงเนี้ยไปทำ MV ทีหลัง แต่ว่าซิงเกิลนี้จะพิเศษหน่อยคือเราทำตัวซิงเกิลกับ MV ขึ้นมาพร้อมกัน คือดนตรีกับ MV จะค่อนข้างสอดคล้องกันมากๆก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
เราติดตามพี่มิวด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเชิญพี่มิว นะครับ
จบแล้วเหรอ อ๋อได้ครับผม พอแล้ว
เหรอ
ไม่ได้เซ็นเลย
คำถามคืออะไรครับ
พี่มิวมีแฟนหรือยังคะ
พี่มิวมีแฟนยังครับ
มีแต่คู่มั่น
แต่งเมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ
จะแต่งเมื่อไหร่คะ
ไม่แน่ใจครับ
อย่ารอนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญ Mewlions ไปไหมคะ
เชิญ เสียงเขินๆเลย เสียง แห้งๆจัดที่ไหนดีล่ะ
ราชมัง
ราชมังได้ไหมครับ
ราชมังเลยเหรอ มันจะร้อนๆอากาศจะร้อนๆครับ
อ๋อ ไม่ใช่ งานมีปีหน้าธีมงานแต่ง อะไรนะครับ งานมีปีหน้าธีมงานแต่ง
อุ้ย ทุกคนต้องใส่ชุดเจ้าสาวมาในงาน
โอ้ย
แล้วเดี๋ยว
แล้วจะไปหาชุดที่ไหนมีแต่ชุดเจ้าบ่าว
ให้น้องพีใส่ชุดเจ้าบ่าว
คุณแม่รับจบ
รับจบเลย คำถามต่อไปคำถามต่อไป
คำถามต่อไปครับ
มีคนยกมือ สนุกครับ ไปเที่ยวของคู่มัน
ขออีกสองคำถามครับคำถามต่อไปครับ
คำถามสั้นมากเลย หัวใจเป็นสถานะ ของแข็งครับ
ไม่ใช่ หัวใจเป็นของเธอค่ะ
เออ เดี๋ยวเก็บมุกนี้ไว้ใช้บ้าง เดี๋ยวพอไปถามจริงๆปุ๊บเล่นอะไรอะ
ขอคำถามสุดท้ายครับ
คำถามสุดท้ายใครยกมือ
ถามยาวๆถามยาวๆถามยาวๆตอบแบบสักสามหน้ากระดาษอะไรเงี้ย
เอา
ลายเซ็นสวยมากขอยืมไปค้ำประกันได้ไหมคะ
พอดีว่าทางธุรกรรมใช้ลายเซ็น
อันนี้จะออกแนวมิดนิดนึงนะฮะ
เลิกลากแล้ว
ไม่
เลิกลากแล้ว
ยกมือ
เยอะเลยครับวันนี้มา
วันนี้ไม่เซ็นเสร็จไหมคะ
ตอนนี้เรามี1 2 3 4 5 6 7 8 9 คน
เอาละครับได้แล้ว
ได้
ไปทำอะไรสิงคโปร์มาคะเพื่อนฝากถาม
เพื่อนฝากถามเหรอครับก็ไป อุ้ยมันจะ spoil หรือเปล่าเนี่ยต้องรอติดตามใน Sunny Side Up นะครับ
พี่มิวคะ Sunny Side Up EP ต่อไปเราจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ยังไม่ได้อ่าน voice over เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
รอนะคะ
เดี๋ยวเราจะรีบอัด voice over แล้วให้ทุกคนได้ฟังได้ดูกัน
โอเคค่ะรอติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ เรื่องใหม่มาเลย จริงๆต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าก็พยายามมองหลีกเลี่ยงแสงก็ไม่เป็นไรครับผม
เลยไม่ได้
แว่นกรองแสงไม่เข้าสักทีเลย จริง
Mewlions อยากใส่แว่นแล้วเนี่ย
เจวนี่ต้องผลิตภัณฑ์เพิ่มไหมคะ
มันมีตัวที่สามารถรักษา จอรับแสงอักเสบได้ด้วยเหรอ มาแล้ว
ถามเยอะๆนะครับ
เร็วมากเลยเหรอ
คำถามต่อไปครับ
เมื่อไหร่มียายาจะไปเปิดที่นนท์บ้าง มันไกลมาก
จริงเฮ้ยมันไกลมากเลยเหรออยากไปเปิดที่นนท์เหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะครับ กำลังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหม่เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ หันขวานะครับหันขวานะครับ หันขวาหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวหลังเหมือนพี่มิวมาก
สวัสดีครับ ระวังชนนะระวังสวัสดีครับ โอ้ย
ตัวหลังเหมือนพี่มิวมากอ่ะ ยม ยมมาก
สวัสดีครับ
ดูดิดูเดินดิ
ไปแล้วเขาไปแล้ว ก็ห่างหายกันไป กี่วีคเนี่ยก็หลายวันอยู่เหมือนกัน
1 เดือน
โอ้1 เดือนเลยเหรอ
1 เดือนค่ะ
ครับ ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผม ซ้อมวิ่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้
วิ่ง ฟูลมาราธอน
โอ้ย
42 กิโล
โอ้ย
เขาบอกว่าวิ่งไปกลับจากสองฝั่งสิงคโปร์ได้ฟูลมาราธอนพอดีไปซ้อมวิ่งมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย โมเก่งมาก การละครสุด
กลับมาก่อนขอฟัง MEDIJEWELRY ด้วยนะครับผมก็ วันนี้ที่ให้โชว์ได้ดูก็จะมีตัว eye cream แล้วก็ตัวกันแดด ก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองใช้แล้วก็เป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวกันบอกให้ฟังด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยที่เชิญผมมานะครับดีใจมากๆจริงๆที่ได้มาเจอกับแบรนด์ที่น่ารักขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาให้กำลังใจกันตลอดแล้วก็ energy เต็มมากดีใจมากๆเลยครับ ก็กลับบ้านไปอย่าลืมกลับไปฟัง Lucky to Have You เพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ตัวแทนของ MEDIJEWELRY ครับขอบคุณพี่มิว ศุภศิษฏ์มากเลยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณน้องๆมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ขอเสียงกับ
ขอบคุณครับ
รักนะครับ หล่อมาก ระวังหล่อลื่นนะ
บ๊ายบายครับ
บายบาย
แล้วขอเรียนเชิญนะครับทั้ง15ท่านนะครับ มารับรูปพร้อมลายเซ็นได้เลยครับ ที่บ้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรียนได้เลยนะครับ